ก็ก่อนจะไปเปิดคลิปนะครับทุกคนพอดีว่า มีช่วงหนึ่งผมหายไปนะครับผมเป็นอาทิตย์เพราะว่าโทรศัพท์กูพังนั่นเองทุกคน <laughs> โทรศัพท์แบบยื้อมาสุดชีวิตแล้วอ่ะมันได้แค่นี้จริงๆเว้ยทุกคน ซึ่งเครื่องนั้นอ่ะมันผมถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วเว้ยแต่ว่าพอมันพังปุ๊บไอคลิปตรงนี้ก็หายไปรูปเริ่มอะไรก็หายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็เลยไม่มีโทรศัพท์เอาไว้ถ่ายคลิปแล้วก็ลงคลิปนั่นเองผมไม่ได้ใช้กล้องนะทุกคนผมใช้แค่โทรศัพท์ในการถ่ายคลิปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโทรศัพท์ผมพังปุ๊บก็คือจบกูไม่มีอะไรถ่ายเลยนะครับผมแล้วก็ไอคลิปบาคุโกเนี่ยกูถ่ายไว้แล้วแล้วกูพร้อมที่จะตัดต่อแต่ว่าแม่งดันแบบ เรียกว่าไงดีพังซะก่อนนะครับผมก็เลยต้องนะ เปลี่ยนโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมก็จะมาบอกแค่นี้แหละทุกคนประมาณนี้แหละครับผม <laughs> นั่นแหละไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ติดเกมไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะเขาจะเข้าหมายว่า กูโทรศัพท์พังจริงนะครับผมก็ไปจำต้องชมถึงที่น่าสนใจกันตอนคู่ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟน My Hero Academia ทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์หมุนวิปปื้ของเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ My Hero Academia Texture Bakugo Katsuki นั่นเองครับทุกคน เหมือนเดิมเลย <laughs> เปิดกล่องแล้วก็บอกเปิดกล่องอีกนะครับผมโอ้กูลืมพูดยังไงวะทุกคนคือแบบ ต้องเข้าใจอะโทรศัพท์แม่งพังผมก็เลยต้องแบบนะครับผมมันก็ต้องรีวิวประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> โอเคมาทุกคนก็ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนเดิมสักหน่อยนะเพราะผมพูดไปแล้วรอบนึงกูต้องมาพูดอีกรอบนึงมันก็จะ มันก็ดูจืดๆหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับผมมาเรามาดูตัวกล่องกันก่อนเลยดีกว่าครับตัวกล่องนะครับก็จะเป็นหน้าบาคุโกโหดๆเลยทุกคนแล้วเขียนว่า Texture ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็น close up ของตัวเข็มขัดนะครับผม แล้ว close up ของเขาก็คือตัวเข็มขัดเขาเนี่ยลงสีดีมากอะไรเงี้ยเนื้อผ้าแบบดีทุกอย่างดีนะครับผมลงทงรองเท้าหนังคือแบบ ของแม่งดีจริงนะทุกคน <laughs> ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมอ่ะมาดูข้างในกันเลยดีกว่า <laughs> ข้ามเลยข้ามเลยนะครับผมตัวบาคุโกตัวนี้เนี่ยทุกคนดูดิ โคตรสวยคือรายละเอียดไม่ต่างจากเดกุเลยเว้ยทุกคนและผมพูดตรงๆนะบาคุโกไม่งสวยกว่าด้วย <laughs> ผมไม่ได้อวยบาคุโกกับไอเดกุนะครับผมอวยไอโชโตะนะครับผมเพราะฉะนั้นสองตัวนี้มันก็จะรู้สึกเฉยๆนิดนึง <laughs> แต่ถามว่าเท่ไหมผมว่าเท่นะทั้งเดกุแล้วก็ทั้งบาคุโกแต่รู้สึกว่าบาคุโกจะเท่กว่าแต่ว่าส่วนล่างนะส่วนบนผมรู้สึกเฉยๆ <laughs> ไม่ค่อยแบบตื่นเต้นอะไรกับกล้ามเนื้อมันเท่าไหร่นะครับผมดูหน้ามันกัน ตาแดงก่ำไปแล้วทุกคนฟันนะครับยิ้มแม่งแบบตัวโกงมากเลยทุกคนเลย <laughs> ผมดีหมดเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นแบบ ที่คาดผมระเบิดนะครับผมอ๋อสวยนะ อันนี้โอเคนะครับผมตัวนี้จะมีรายละเอียดที่แบบ เรียกว่ามันไม่เท่ากันข้างนี้จะเป็นแบบใหญ่กว่าแล้วข้างนี้มันจะเป็นแบบเล็กกว่าทุกคน เห็นปะมันจะไม่เท่ากันเว้ยทุกคน นะครับผมแต่ว่าลงสีโอเคนะตรงนี้โอเคนะครับผมมาดูจุดที่ลงสีไม่โอเคนะผมว่ากากบาทตัวเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมองในนี้มันอาจจะดูสดแต่ถ้ามองแบบของจริงมันจะไม่สดอย่างนี้เว้ยทุกคนคือมันแบบลงสีดำทาไปก่อนแล้วก็เอาสีส้มทาทับอะทุกคนประมาณนั้นเลยความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะครับผมแต่ตรงนี้มันในกล้องมันเลยทำให้ดูสดไปนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าชอบนะเนื้อผ้ารอยยับเวลาขยับตัวแล้วมีผ้ายับเนี่ยผมชอบมากนะครับผม ดูข้างหลังนะ สวยๆนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะติก็เป็นตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็ลงสีเกยมานะครับสีเนื้อของบาคุโกมันเกยมาแต่ว่ากล้ามเนื้อบาคุโกโอเคนะทุกคนเห็นไหมเห็นปะลองข้างในนะครับโอเคเลยนะ นะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีกทางหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตรงข้อมือโอเคนะข้อมือสวยนะทุกคนดูดิเห็นไหมข้อมือเป็นแบบโอ้สวยๆเลยนะลงข้อมือโอเคนะครับถุงมือก็สวยนะครับผม ข้อมือก็สวยถุงมือก็สวยอยู่นะครับผม นะครับ ต่อมามาดูที่เข็มขัดกันนะครับผมเข็มขัดแล้วก็ลูกระเบิดของบาคุโกนะครับผม สวยนะผมว่าสวยลงสีตรงเข็มขัดสวยมากแล้วก็กางเกงเห็นป่ะทุกคน เป็นแบบใยผ้าเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะ เฮ้ยแจ่มแจ่มเห็นป่ะ นะครับผมแล้วชอบที่สุดเลยคือรองเท้าหนังบาคุโกเว้ย เห็นป่ะรองเท้าหนังเป็นรองเท้าหนังแบบรองเท้าหนังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจป่ะ คือแบบมันสวยมากเว้ยรองเท้าบังบาคุโกอะรองเท้าบังว่ะรองเท้าหนังบาคุโกเห็นป่ะ สวยจริงอันนี้สวยจริงนะอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่คือแบบ ไอ้เหี้ยปกติรองเท้ามันไม่สวยขนาดนี้วะเนาะ เห็นป่ะ นะครับผมเห็นไหม โอเคเลยอ่ะผมชอบตรง ส่วนล่างของบาคุโกมากเพราะส่วนล่างของบาคุโกมันสวยแจ่มรัสเซียจริงๆทุกคนแต่ส่วนบนเนี่ยผมรู้สึกว่า แม่งติแค่ตรงเนี้ย1 2เนี่ย1 2จุดแค่นี้เองนอกนั้นจุดอื่นผมว่าบาคุโกแม่งดีหมดเลยนะเพราะบาคุโกเป็นตัวที่บาคุโกอะ <laughs> บาคุโกเป็นตัวที่ลงสีไม่ได้เยอะอะไรมากแล้วมันแบบ มันดูสวยดีอะทุกคนเข้าใจความหมายปะแต่ว่าเดกุเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่าบาคุโกความรู้สึกของผมนะสีมันจะเยอะกว่านะครับผมเพราะฉะนั้น เดกุเนี่ยมันอาจจะลงสีเกยเยอะกว่าบาคุโกนั่นเองนะครับผมแต่บาคุโกเนี่ยเอาจริงถ้าลงสีเกยเนี่ยก็แค่จุดแขนสองข้างแต่ว่าตรงกลางเนี่ย มันก็เรียกว่าไงทาสีทับอ่ะมันไม่เกยอ่ะทุกคนมันทาสีทับเฉยๆอ่ะซึ่งจะให้ Triple S เลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าผม มันส่วนที่มันสำคัญที่สุดแล้วมันเห็นได้ชัดที่สุดอ่ะมันกลายมันเกยไงทุกคนเข้าใจความหมายป่ะแต่ว่า ถ้ามันเป็นด้านหลังอ่ะผมยังจะอนุโลมให้เป็น Triple S ด้วยทุกคนตัวนี้จริงๆนะผมถามว่ามันสวยกว่าไหมมันก็สวยคนละแบบเว้ยบาคุโกกับเดกุนะครับผมแต่ว่า คือแบบ นะอ่ะเด็กบาคุโกตัวนี้นะครับให้ Double S แล้วกันทุกคนมัน ให้ Triple S ไม่ได้จริงๆว่ะทุกคนคือแบบนะมันไม่ได้อะทุกคน แต่ว่าผมชอบอย่างหนึ่งตรงของ My Hero Academia เนี่ยส่วนใหญ่เว้ยตัวละครจะยืนได้ผมชอบมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยตอนแรกผมคิดว่ามันยืนไม่ได้นะมันเหมือนเกยมันเหมือนมันยืนแอนมาข้างหน้าแต่ที่จริงมันคือแอนไปข้างหลังนะครับผมนะถามว่ายืนคู่กันกับเดกูนี่โคตรสวยเลยทุกคนนะครับผมแล้วก็ฐานบาคุโกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าฐานบาคุโกไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะมันยืนได้อยู่แล้ว <laughs> คือผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่ฐานจะดีกว่าเพราะว่ามันเท่กว่าเว้ยทุกคนและฐานมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับผมไม่ได้แบบจำเป็นมากขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมก็บาคุโกตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผมตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นก็คอยติดตามชมเอาคลิปหน้านะครับเพราะกูก็ไม่รู้จะแกะตัวอะไรเหมือนกัน <laughs> ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับบายบีมาตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน